สวัสดีครับ วันนี้พาเจ้า KOBELCO นะครับ sk สองร้อย รุ่น แปด นะครับ มาเข้าอู่ครับ มาเปลี่ยนสปร็อกเก็ตนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ สปร็อกเก็ตมันรูดนะครับ หรือว่าถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็จะเป็นสเตอร์รูดนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนใบแท็กด้วยนะครับ แต่ว่าเราใช้ใบแท็กเดิมนะครับ ใบแท็กเดิมที่ติดมากับรถนะครับ เพราะว่าตอนที่อยู่หน้างานนั้นเราสเตอร์มันรูดนะครับทำให้ข้อโซ่นั้นมันขาดนะครับทำให้ไม่สามารถเดินได้ เราก็ทำการตัดไปหนึ่งข้อแล้วก็เอาแผ่นแท็กออกหนึ่งแผ่นนะครับ ตอนนี้พ่อช่างก็กำลังใส่แผ่นแท็กเดิมนะครับ แล้วก็ทำการใส่ข้อโซ่ไปหนึ่งข้อนะครับ ตอนนี้ก็กำลังใส่กันเลยนะครับ ไปดูใกล้ๆครับ เสียงดังหน่อยนะครับ ตอนนี้กำลังใส่ข้อไปแล้วนะครับ ใส่ข้อโซ่ไปแล้ว ตอนนี้ก็กำลังขันน็อตนะครับกำลังขันน็อต
ก็กำลังใส่ใบแท็กนะครับ ข้อโซ่ด้วยนะครับ
น้องนายช่างฝึกงานก็กำลังขันน็อตนะครับ ส่วนพ่อนายช่างก็กำลังจะเป่านะครับ ใช้แก๊สนะครับในการเป่าข้อโซ่อีกทีนึงนะครับ เพื่อที่จะให้อ่าน็อตนั้นมันลงเข้ารูได้นะครับ รูน็อตนะครับ ค่อนข้างที่จะทำงานลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างแคบนะครับ
ก็บ้างก็ได้
นี่ก็จะเป็นสปร็อกเก็ตตัวเดิมนะครับที่มันหมดแล้วนะครับ
เออตัวเก่านะครับ
พอมันหมดไปแล้วก็จะทำให้เวลามันเดินนะครับ รูดได้นี่ครับ หมดเลยนะครับ
มันทำให้
ของใหม่มันต้องคมกว่ากว่านี้นะครับ
ตรงนะฮะได้ง่ายๆ
ส่วนนี้จะเป็นล้อนำนะครับ ล้อนำจะอยู่ด้านหน้าของรถนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูนะครับ นี่เป็นหน้าตาของสปร็อกเก็ตที่เราเปลี่ยนใหม่นะครับ มันก็จะเหลือเยอะกว่าเดิมนะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ให้สังเกตว่าถ้า
ข้างนะครับ
สเตอร์มันหมดเนาะ
ข้างหนึ่งนะครับ
ทำให้ข้อโซ่นั้นมันรูดนะครับ นี่ก็เป็นอีกข้างหนึ่งครับ เราเปลี่ยนพร้อมกันสองข้างนะครับ สภาพรถ สิบห้า ปีครับ ก็ยังนิ่งๆอยู่นะครับ ส่วนบุ้งกีเราก็ทำใหม่ครับทำที่นี่ครับ ที่ที่ประธานนี่ครับทำใหม่เมื่อปีที่แล้วนะครับ เพราะว่าเหงือกก็ฉีกนะครับ มันโดนเราขุดทรายด้วยครับ ทรายก็เหมือนกระดาษทรายเนาะ มันก็จะเสียสีไปเรื่อยๆครับทำให้เหงือกของบุ้งกีหมดนะครับ นี่เรามาดูครับ นี่ครับข้อโซ่เรานะครับ ถ้าสปร็อกเก็ตมันหมดนะครับ มันก็จะกินเสือเสือของของตัวตัวตัวข้อโซ่ด้วยนะครับ มันก็จะกินไปเรื่อยนะครับ กินไปเรื่อยๆทำให้มันหมดไปเรื่อยแล้วก็เวลาเราเดินมันก็จะรูดได้นะครับพอรูดปุ๊บทำให้ แท็กเราตกนะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็โซ่ตกนะครับ
ง่ายๆ
จะคล้ายๆกันนะครับ ก็ต้องดูแลกันดีนิดหน่อยนะครับดูแลกัน เยอะๆนะครับ ส่วน roller นี้ก็ จะมีแตกอยู่สองลูกนะครับเดี๋ยวกลับไปเปลี่ยนที่บ้านนะครับ ต้องซ่อมบำรุงกันครับเพราะว่ารถมันก็อายุเยอะนะครับ อายุเยอะแล้วเราต้องซ่อมบำรุงเขาด้วยนะครับ ปีละครั้งก็ยังดีนะครับอันนี้ก็ ปีละครั้งครับก่อนออกงานเราก็ต้องทำการ บำรุงเขานะครับส่วนไหน ที่มัน ไม่ค่อยดีนะครับหรือว่าเป็นระบบน้ำมันหล่อลื่นอย่างเงี้ย ระบบไฮดรอลิกนี่ก็ นะครับต้องซ่อมบำรุงกัน ทีนี้น้องนายช่างก็กำลัง ขันใบแท็กนะครับใบแท็กที่เราถอดออกตอนที่อยู่หน้างานนะครับนี่ครับ จะมีน็อต สี่ตัวนะครับแล้วก็คอโซ่หนึ่งคู่นะครับ ส่วนเอาใส่เราก็จะ ใช้ มือแบ็คโฮนะครับในการกดลงไปนะครับล้อนำก็จะหมุนทำให้ใบแท็กของเรานั้นก็ เลื่อนลงมานะครับ ส่วนจะทำให้ตึง หมายหมายความว่าจะทำให้แท็กตึงเราก็ต้องไป อัดจระบีนะครับ จะมีรูอัดจระบีอยู่ข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ นี่นะครับนี่ครับ ที่มือผมชี้นะครับนี่คือรูอัดจระบีเราอัดจระบีตรงส่วนนี้แล้วจะทำให้จระบีนั้น ไปไปดันให้ล้อนำน่ะล้อที่อยู่ข้างหน้าน่ะ มันเลื่อนไปข้างหน้านะครับแล้วก็จะทำให้แท็กเรานั้นตึง เวลา รถเราวิ่ง หรือว่าเดินไปเนี่ย จะทำให้แท็กนั้นไม่ตกนะครับ สาเหตุที่เปลี่ยนสปร็อกเก็ตก็คือแท็กมันไม่ได้ยานนะครับแต่ว่าสปร็อกเก็ตเนี่ย
แท็กมันไม่ยานครับเพราะว่า
มันหมด ทำให้มันรูดนะครับ คือมันมันไม่เกาะกันอ่ะมันไม่เกาะกับคอโซ่นะครับ
ล้อนำมันก็จะ
แต่พอเราตึงแท็กเข้าไปมันก็จะ เดินได้สะดวกเลยนะครับไม่ตกนะครับฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมด้วยนะครับ เป็นการซ่อมบำรุงรถ แบ็คโฮนะครับ เจ้า KOBELCO นะครับ sk สองร้อย รุ่น แปด นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ คลิปหน้ามีอะไรติดตาม รับชมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ